ของอารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว
เรียกได้ว่านะคะเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะทำงานแข่งกับฝนไม่ใช่จะแข่งอะไรหรอกค่ะไม่แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งให้ออกตัวออกมาก่อนฝนจะตกสะพานใหม่หนักมากแล้วคุณผู้ฟังก็ส่งข้อความมาบอกว่ารังสิตนครนายกครับติดตั้งแต่ฟิวเจอร์พาร์คไปจนถึงคลอง12ด้วยครับฝนตกหนักมากและปัจจุบันยังตกอย่างต่อเนื่องเงยในขณะที่บางคนบอกว่ามามืดเลยหลังคุณอ้อมจริงค่ะเมื่อกี้เราพูดว่าอีกสักครึ่งชั่วโมงน่าจะรอด อโศกตอนนี้อาจจะโศกแล้วค่ะเพราะ15นาทีตอนนี้มืดผิดตาเลยค่ะเหมือนไม่เคยมืดแบบนี้มาก่อนส่วนเรื่องที่เราคุยกันว่าการที่เราโดน call center หรือการจุ๊บเงินแบบผิดๆเนี่ยนะคุณผู้ฟังอย่าไปว่าคนที่โดนนะมีคุณผู้ฟังบอกว่าจริงๆเห็นด้วยเพราะว่ามันน่าสงสารมากลูกพี่ลูกน้องโดนไป2 ล้านอ่ะ คุณผู้ฟังแต่เขาโชคดีมากเลยนะที่บ้านคือให้กำลังใจไม่ทับถมและให้กำลังใจมากที่สุดเพราะเจ้าตัวเขาเจ็บอักพออยู่แล้วคุณผู้ฟัง กายภาพคือเสียเงินน่ะ ใจก็เจ็บนะเพราะฉะนั้นอะไรที่ให้กันได้กำลังใจไม่ได้ใช้เงินนะคะให้ได้ให้เถอะนะคะเดี๋ยวฟังเพลงปลอบใจขับรถไปด้วยกันคึกคักขึ้นมาบ้างนิดนึงแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันบ่าย 3เหมือนเดิมเดี๋ยวอยู่ต่อกับแก๊งเด็กของอ้อมนะคะคุณผู้ฟังสวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ